วันนั้นก็ว่าที่เอาคันเขียวขึ้นก็ลืมเอาโทรศัพท์มา
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม ก็มาโทหนึ่งครับ มาก็จอดสนิทแล้วครับ จอดเข้าอู่ ไม่มีงานครับ ก็เพิ่งมาจากตราด มาจากตราดเนอะ เมื่อวานอยู่บ้านทั้งวันเลยไม่ได้ออก วันนี้ก็ออกมาโทหนึ่งครับ เพราะมาเอามอไซค์แล้วไปเอาหกล้อเนาะ หกล้อก็ซ่อมเสร็จแล้ว ซ่อมเสร็จแล้วจอดอยู่อู่นั่นแหละ หกล้อ วันนี้ก็จะไปเอาหกล้อมาฉีดล้างทำความสะอาด เก็บ แน่ ดื้อนัก ไอ้ตัวนี้ แน่ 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 มันดื้อนัก ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย มันดื้อนัก ดูหางมันดิ เนี่ย ดูหางมันดิ ดูนี่ นี่ หางฟูๆ นี่ เนี่ย ชอบออกมาแต่ข้างนอก ดื้อนัก มันดื้อนัก จอดครับ จอดสนิทเลยครับ นู่น นี่ มาเอามอไซค์นะครับ เอามอไซค์ จอดอยู่นี่หลายวัน นี่ เดี๋ยวเราไปดูแคทหน่อย แคทเขาเอาเอวมาใส่ยัง เราไปดูแคทนะครับ แคทช่างใส่เอวเรียบร้อยแล้ว จอด คือช่วงนี้มีแต่รถจอดเนาะ เข้าพรรษาจนจะ 1 เดือนแล้ว ฝนมาแบบรินๆ ไม่มาหนักสักทีเลย โอ้ ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ช่างใส่เอว ทำเฟืองใส่ซีล เรียบร้อย สวยงาม นี่ สวยงามเลยครับ ทีเนี้ยแรงกว่าเก่าเลย เอวไม่หลวมก็ขับสนุกเนาะรถ แต่คือว่าใบแท็กยังสวย สปร็อกเก็ตตัวเดินอะไรก็แรงอยู่ครับคันนี้ เจ้าแคท 312D แรงครับ รถตัวนี้ยังแรงอยู่ นี่ก็คอยช่างมาทำอะไรให้ก็ไม่รู้ นี่ ส่วนนี้ก็ จอดครับเข้ามาจอดปกติ มีแต่รถจอดครับ ทำการโอน วิ่งโอนรถวิ่งเอารถรถจอดก็ดูแลก็ซ่อมไป อย่างหกล้อผมก็ซ่อมครับ คอยช่างมา ทำ บูมให้ใหม่ จอดช่างจอด
กำลังเป็นหมู่บ้านนี่
ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีงานก็จอดเนาะ ใช่ไหม
ใช่
ไม่มีงานก็จอดครับ นี่ จอดไป ก็ไม่มีอะไรให้ดูครับ ถ่ายแต่รถจอดนี่แหละ พี่เอ้ยเห็นรถจอดมีงานก็โทรเรียกเด้อ เนี่ยเจ้าฟูโซซูเปอร์เกตนี่ โทรเรียกย้ายแมคโคร โทรเรียกไปขนนั่นขนนี่ไปหมดแล้วครับ แมคโครจิ๋ว แมคโครจิ๋ว โอ้ย <laughs> โมไซค์ โอ้ยโมไซค์ก็ยางก็ไปแล้ว โหลนหมดแล้วยาง วันนี้รู้สึกว่าฝนจะมาแต่เช้า เมฆขึ้นหนาเลย ไม่มีอะไรให้ FC ดูครับมีแต่รถจอด ทำโกดังเสร็จ ทำโกดังเสร็จก็ต้องหาคนมาทำรถ กว่าจะเสร็จเนาะโกดัง ช่างก็ไม่มาสักที เหล็กจนจะขึ้นสนิมคืนอีกแล้ว โอ้ย ครับ สำหรับคลิปนี้บายบายครับ ไม่มีอะไรให้ดูครับ ไม่มีอะไรมาฝาก ดูรถจอดไปก่อน มีงานก่อน สวัสดีครับ